สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องบุคคลสาบสูญนะครับ บุคคลสาบสูญนะครับ ก็คือบุคคลซึ่งกฎหมายให้ถือว่าถึงแก่ความตาย เพราะหายไปจากที่อยู่ของตน โดยไม่อาจทราบได้ว่ามีชีวิตอยู่หรือไม่ ทั้งนี้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้บัญญัติเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ เพื่อประโยชน์ของญาติของครอบครัว หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับสิทธิและทรัพย์สินของบุคคลสาบสูญนั้น ซึ่งบุคคลเหล่านี้มีสิทธิ์หรือได้รับสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดขึ้น เนื่องจากความตายของบุคคลสาบสูญนั้น เช่นการรับมรดก ซึ่งในเรื่องมรดกนั้นนะครับ เมื่อบุคคลใดตายทรัพย์มรดกของเขานั้นนะครับ จะตกทอดแก่ทายาท การตายก็คือการตายตามธรรมชาติ ตายโดยเสียชีวิต หรือสิ้นอายุขัยนะครับ แต่การตายอีกกรณีหนึ่งก็คือศาลมีคำสั่งว่าสาบสูญ กรณีสาบสูญถือว่าถึงแก่ความตายเมื่อครบกำหนดระยะเวลาดังที่ระบุไว้ในกฎหมายนะครับ สำหรับหลักเกณฑ์การร้องขอต่อศาลให้บุคคลเป็นบุคคลสาบสูญนะครับ ก็จะมีบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็จะมีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับ หนึ่ง บุคคลได้ไปจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ และไม่มีใครรู้แน่ว่าบุคคลนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ สำหรับระยะเวลานะครับ ห้า ปีสำหรับกรณีทั่วไป และ สอง ปีสำหรับกรณีสูญหายระหว่างการรบหรือสงคราม ยานพาหนะที่บุคคลเดินทางอับปาง ถูกทำลายหรือสูญหาย กรณีเกิดอันตราย ถึงแก่ชีวิตในทำนองเดียวกัน ระยะเวลาก็จะแตกต่างกันนะครับ มี ห้า ปีและ สอง ปีแล้วแต่กรณีนะครับ และผู้ที่จะร้องขอต่อศาลเพื่อที่จะสั่งให้บุคคลดังกล่าวเป็นบุคคลสาบสูญได้ ก็ได้แก่ผู้ที่มีส่วนได้เสียหรือพนักงานอัยการร้องขอ ผู้ที่มีส่วนได้เสียต้องเป็นบุคคลซึ่งได้สิทธิ์หรืออาจได้สิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ เพราะความตายของบุคคลสาบสูญนั้น เช่น คู่สมรส ผู้สืบสันดาน หรือทายาทซึ่งมีสิทธิ์ในการรับมรดกนะครับ เป็นต้นนะครับ ก็จะถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นผู้มีส่วนได้เสียที่ร้องขอต่อศาลได้ บุคคลซึ่งศาลได้มีคำสั่งให้เป็นคนสาบสูญ ให้ถือว่าถึงแก่ความตายเมื่อครบกำหนดระยะเวลา ดังที่ระบุไว้ในมาตรา หกสิบเอ็ด ซึ่งก็เป็นไปตามมาตรา หกสิบสอง นะครับ เช่นนะครับ นายดำนะครับ หายตัวไปจากภูมิลำเนาเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองห้าห้าศูนย์ โดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ จนกระทั่งครบระยะเวลา ห้า ปีในวันที่ เก้า ตุลาคม สองห้าห้าห้า ดังนั้นหากศาลมีคำสั่งให้นายดำเป็นบุคคลสาบสูญ ย่อมถือว่านายดำถึงแก่ความตายเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม พศ สองห้ ห้าห้าห้า ซึ่งเป็นวันถัดจากวันครบกำหนดนั่นเอง คำสั่งศาลซึ่งสั่งให้บุคคลสาบสูญอาจถูกเพิกถอนได้ ถ้ามีกรณีดังนี้นะครับ หนึ่ง เมื่อบุคคลนั้นเองหรือผู้มีส่วนได้เสียหรือพนักงานอัยการร้องขอต่อศาล และพิสูจน์ได้ว่าบุคคลผู้ถูกศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญนั้น ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี หรือว่าตายในเวลาอื่นผิดไปจากเวลาดังระบุไว้ในมาตรา หกสิบสอง ก็ดี ก็คือแสดงว่าทราบเวลาตายที่แน่ชัดแล้ว ย่อมไม่ต้องพิจารณาในเรื่องของการสาบสูญอีก ซึ่งก็บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกสิบสาม นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ การถอนคำสั่งนี้ย่อมไม่กระทบกระเทือนถึงความสมบูรณ์แห่งการทั้งหลาย อันได้กระทำไปโดยสุจริต ในช่วงระยะเวลาที่คำสั่งยังมีผลบังคับใช้อยู่ เช่นนะครับ ถ้าทายาทของบุคคลสาบสูญได้ทรัพย์มรดกมา แล้วโอนต่อให้บุคคลภายนอกผู้สุจริต เช่นนี้นะครับ บุคคลภายนอกผู้สุจริตที่ได้รับทรัพย์มรดกดังกล่าวมานะครับ ย่อมได้รับความคุ้มครองตามมาตรา หกสิบสาม นี้นะครับ คือไม่ต้องคืนทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้ซึ่งเคยถูกศาลสั่งว่าเป็นบุคคลสาบสูญนะครับ ในกรณีที่บุคคลใดนะครับ ได้ทรัพย์สินมา เนื่องแต่การที่ศาลสั่งให้บุคคลใดเป็นบุคคลสาบสูญ แต่เมื่อศาลสั่งถอนคำสั่งนั้นแล้วนะครับ ก็เป็นผลให้บุคคลนั้นต้องคืนทรัพย์ดังกล่าว ก็ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยลาภมิควรได้ มาบังคับใช้กับบทบัญญัตินี้โดยอนุโลมนะครับ คำสั่งศาลให้เป็นบุคคลสาบสูญนะครับ หรือคำสั่งถอนคำสั่งให้เป็นบุคคลสาบสูญ ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ก็เป็นไปตามมาตรา หกสิบสี่ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ คำสั่งศาลนั้นนะครับ ย่อมมีผลสมบูรณ์แล้วนะครับ เพราะกฎหมายนะครับผมไม่ได้ระบุว่านะครับ คำสั่งจะมีผลเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษา เพียงแต่ให้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาด้วยเท่านั้นนะครับ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปตลอดจนบุคคลอื่น ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสาบสูญนั้นทราบว่าบุคคลดังกล่าว เป็นบุคคลสาบสูญเท่านั้นเองนะครับ คลิปนี้นะครับก็นำเอาเรื่องบุคคลสาบสูญนะครับ มาพูดให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับว่าหมายความว่าอย่างไรนะครับผม แล้วก็ระยะเวลาหลักเกณฑ์ในการร้องขอให้บุคคลดังกล่าวนะครับ เป็นบุคคลสาบสูญเนี่ยมีอย่างไรบ้างนะครับ เนื่องจากว่านะครับถ้าศาลสั่งว่าบุคคลใดเป็นบุคคลสาบสูญแล้วเนี่ย ก็ถือว่าบุคคลนั้นนะครับถึงแก่ความตายนะครับ โดยผลของกฎหมายนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ที่ให้ผู้ที่มีส่วนได้รับมรดกได้รับมรดกของบุคคลนั้นนะครับผม ครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ